สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ผม เดินทางไปเซอร์วิสชุดข้างนะครับ ก็ มัน ห้าพัน กว่าโลแล้วแหละ เดี๋ยว ทำการเปลี่ยนชุดชามนะครับ แล้วก็สายพานใหม่ จริงๆผมก็จะเปลี่ยนอยู่ประมาณนี้แหละ ห้าพัน หกพัน โลนะครับ ก็เปลี่ยนทีนึง มันจะได้สมบูรณ์ตลอดเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดชามชุดชุดชามเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องต่อ เพราะเดี๋ยว รอบหน้าเราไปทริป เดี๋ยวเราจะไปวิ่งทริปกันต่อนะครับผม ก็น่าจะพ้นรันอินพอดีแหละ เพราะตอนนี้มัน แปดร้อยแปดสิบ โลละ เดี๋ยววิ่งไปกลับนี้ก็น่าจะได้อีกประมาณเกือบ ห้าสิบ โลนะ พอดีเปลี่ยนอันนั้นพอดี ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพอดี ก็ได้เอาเข้าไปเช็คด้วยนะครับผมว่าปกติไหม แต่ขับขับมาก็โอเคค่อนข้างปกตินะ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปแบบเออ เปรียบเทียบค่าน้ำมันนะครับ ระหว่าง หกสิบสาม ชักสามนะครับ กับ หกสิบห้า ชักชักเดิมนะ ดูซิว่าอันไหนมันจะประหยัดกว่ากัน จะบิดแป๊บเดียวร้อยแล้ว <laughs> แบบขึ้นไวมากนะครับ แล้วก็ คลิปต่อๆไปนะผมจะเป็น หกสิบห้า ชักเดิมล้วนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่า มันจะวิ่งโอเคกว่ามีชักไหม แต่ปลายแบบค่อนข้างไหลเลยนะ ที่ผมมองว่าปลายมันดึง แต่ว่าช่วงแบบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรเลย คือแบบรถมันหน่วงๆอ่ะ ไปครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันเดี๋ยวมาซัดให้ดู